สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาธนู ราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นแล้วก็เลขนำโชคนะคะ ซึ่งให้ผลในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานเงิน โชคลาภ สุขภาพ แล้วก็เลขนำโชคด้วยนะคะ แล้วก็ลัคนากับราศีส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ไปเช็คดูกันได้เลยว่า คุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ แล้วก็การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวนะคะ มันไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหยิบยกเอาแต่สิ่งดีๆไปค่ะ ถามว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นจะดูดวงรวมทำไมนะคะ ก็ดูเพื่อที่จะหยิบยกเอาเอ่อสิ่งที่คุณคิดว่ามันเหมาะมันตรงนะคะ เอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองนะคะ เพราะว่ามันก็น่าจะมีหลายๆอย่างนะคะ ที่ตรงกับคุณแต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างนะคะ ส้มถึงได้แบ่งแยกเป็นราศีเนาะนะคะ แล้วก็เอ่อถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ใครอยากดูดวงกับส้มหรืออยากเรียนดูดวงออนไลน์ เรียนดูไพ่ยิปซีนะคะ เรียนทักษะการอ่านไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทาง ไลน์ Facebook ไอ จี Twitter ก็ได้แล้วแต่สะดวก ขอบพระคุณสำหรับ สองแสน ซับด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกันไว้นิดนึงว่าถ้าใครกดติดตามหรือกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้ม เพราะว่าส้มจะทำคลิปออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีมันถ้าไม่ได้กดกระดิ่งบางทีมันอาจจะพลาดบางคลิปไปก็ได้นะคะ อันนี้ก็แนะนำกันไว้เนาะ ไม่อยากให้พลาดคลิปการทำนายนะคะ โอเค เริ่มกันเลยค่ะ เริ่มมาจากการทำงานก่อนแล้วกันนะคะ The Star เลย โอ้ดีมากนะคะ งานที่เกี่ยวกับงานสื่อ งานนักแสดงอะไรแบบนี้นะคะ ที่มีชื่อเสียงเนี่ยดีมากๆ คุณได้รับการยอมรับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนอาจจะได้รับการคัดเลือกอะไรประมาณนี้นะคะ หรือได้รับการยอมรับในที่ทำงานนะคะ เป็นจุดสนใจ คุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยนะคะ แต่มันอาจจะมีบางเรื่องนะคะเอ่อบางเรื่องประสบความสำเร็จ แต่มันก็อาจจะมีบางเรื่องที่คุณมีความรู้สึกว่าแหมมันยังไม่เท่ากับที่ใจต้องการนะคะ ได้ไพ่ The Hangman หัวกลับนะคะ มันมีความรู้สึกที่แบบโอ๊ย บางอย่างมันอยากจะทำได้ดีกว่านี้ คาดหวังว่าจะได้บางสิ่งมากกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร เอาได้เท่านี้ก็เอาเท่านี้ก่อน อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีบางอย่างที่เราคาดหวังไว้แล้วยังไม่ได้ในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเก็บความรู้สึกที่คาดหวังเยอะๆ แล้ว แล้วไม่ค่อยพึงพอใจในตัวเองเก็บไว้ไม่ให้ใครรู้นะคะ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามานะคะ เก็บเอาไว้ค่ะ เก็บเอาไว้ลึกๆ สุดใจห้าถ้วยนะคะ บางทีเก็บเอาไว้แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกว่า อารมณ์มันไม่ค่อยโอเคเนาะ มันเหมือนซึมกับตัวเองว่าสิ่ง แต่จริงๆสิ่งที่คุณได้รับมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนอาจจะอยากได้ก็ได้ นะคะ แต่มันมีบางสิ่งที่คุณไม่ได้ แล้วคุณคิดว่าฉันอยากได้ฉันจะเอาอันเนี้ยแต่ฉันไม่ได้ทำไงดี เป็นอารมณ์นั้นนะคะ เป็นอารมณ์เศร้าแล้วก็ซึม ไม่อยากให้คิดแบบนี้เลยนะคะ อยากให้พอใจในสิ่งที่ตัวเองได้นะคะ เพราะว่าส้มมีความรู้สึกว่าในบางสิ่ง คุณก็น่าอิจฉากว่าคนหลายๆคนมากนะคะ อยากให้พึงพอใจในส่วนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สิ่งที่ทำให้คุณดาวในเดือนนี้นะคะ ก็คือการที่คุณอาจจะช่วยเหลือคนไว้ค่อนข้างมาก แล้วมันมีคนที่คุณช่วยเหลือหรือหวังดีด้วย แต่ว่า เขาไม่ได้ดีกับคุณอย่างที่คุณคิดนะคะ แถมยังมาแทงข้างหลังคุณอีกนะคะเนี่ยนะ ขึ้นไพ่ห้าดาบหัวกลับ มาแทงข้างหลังคุณอีก เออ นะคะ อาจจะมีการแบบคิดไม่ดีกับคุณนะคะ เป็นควีนถือดาบหัวกลับ ทำไม่ดีกับคุณนะคะ จ้องแทงข้างหลังคุณ หาจุดอ่อนคุณทั้งๆที่คุณเคยช่วยเหลือเขามาก่อน ก็ตัดออกไปจากชีวิตนะคะ คนแบบนี้อาจจะทำงานด้วยกัน แต่ว่าก็ต้องระวังหลัง เนาะ เป็นอารมณ์ที่แบบต้องระวังตัว อืม นะคะ แต่ก็ไม่ต้องไม่จำเป็นก็อย่าเล่าอะไรที่เนาะเป็นเรื่องแบบเอ่อส่วนตัวนะคะ หรือว่าอย่าไว้ใจมากนะคะ เพราะเขาอาจจะทำร้ายแล้วทำให้เราเจ็บปวดอีกได้นะคะ โอเคนะ บางคนนั้นถูกกดดันในเรื่องของการทำงานอย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงที่สตริกเรามากในเรื่องของการทำงาน มันไม่ใช่แค่สตริก ไม่ใช่แค่เขาต้องการแค่ความ perfect แต่บางทีมันอาจจะมีการกลั่นแกล้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกเลยเราต้องเอาตัวรอดนะนะคะ งานเนี้ยนะคะ ต้องใช้ทักษะนะคะ บางทีความเห็นอกเห็นใจซื้อใจใครไม่ได้นะคะ บางทีเราต้องเอาที่ตัวเราเองรู้สึกสบายใจไว้ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ อืม ถ้าจะซื้อใจคนต้องซื้อใจคนให้ถูกคนด้วยถึงจะดี <laughs> นะคะ เออ อ่ะ มาในเรื่องเงินนะคะ ในเรื่องเงินเนี่ย ในช่วงต้นเดือนคล่องตัวมากนะคะ บางคนอาจจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งทางด้วยนะคะ แต่มีในเรื่องของหนี้สินอยู่นะ แต่ก็รอดนะคะ มีในเรื่องของหนี้สินที่ทำให้เครียดอยู่ มีเงินที่อยากจะได้แต่ยังไม่ได้ไม่เป็นไร แต่รอดนะคะ กลางเดือนอ้าวผ่านนะคะ กลางเดือนผ่านนะ มาดูในเชื่อในช่วงปลายเดือน ปลายเดือนเนี่ยอาจจะ เอ่ออยากมีเงินเก็บเท่านี้เท่านี้ แต่มันไม่ได้ตามที่ใจต้องการนะคะ อยากได้สักห้าส่วนได้มาแค่สองส่วนเอายังดีดีกว่าไม่ได้เออนะคะ ระวังการโดนโกงเงินจากคนที่เราเห็นอกเห็นใจ ไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะนะคะ มีคนที่พร้อมที่จะโกงเงินคุณเลย ขอนู่นนั่นนี่หน่อย เห็นคุณเป็นคนที่แบบ ใจอ่อนนะใจดีนะคะ ขอยืมเงินหน่อย เอาไปใช้นี่ก่อน เอาไปใช้นู่นก่อนเดี๋ยวเอามาให้อะไรแบบเนี้ย เชื่อเถอะเราไม่โกงหรอก สุดท้ายก็โกงอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีเลยนะคะ ในเรื่องเงิน คุณนะพยายามควบคุมในเรื่องเงินอยู่นะในช่วงปลายเดือน ควบคุมตัวเองมากในเรื่องการใช้จ่าย แล้วควบคุมไปให้ใครใช้ ถ้าคุณ ถ้าคุณควบคุมตัวเองนะคะ แล้วเอาไปให้คนอื่นน่ะ ที่เขาแบบ แกล้งพูดจาดีกับคุณน่ะ แล้วมาโกงเงินคุณไปอ่ะ อย่าให้อุตส่าห์ควบคุมเก็บเงินขนาดนี้ ให้ตัวเองใช้ค่ะ อย่าเอาไปให้คนอื่นใช้นะคะ เออ เตือนกันด้วยความหวังดีนะนะคะ เอามาดูกันค่ะ โชคลาภ มีบ้างไหมนะคะ อย่างที่บอกงานเด่นคืองานที่เกี่ยวกับงานนักแสดงงานช่วยเหลือผู้คนนะคะ งานที่ พบคนหมู่มากนะคะ แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวกับ การวางแผนงานก็ได้ การวางแผนงานก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ อืม งานที่เกี่ยวกับเอกสารล้วนๆ การวางแผนงานก็ดีนะคะ โชคลาภชาวธนู มาจากคนใจร้อน ข้าราชการทหารตำรวจที่มีลักษณะใจร้อนนะคะ เอ่อ หรืออาจจะเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินก็ได้นะคะ อันนี้นะเป็นนักรบนะคะ อืม ไปบูชาไปกราบไหว้เนาะจะดีมากเสริมดวงนะคะ ไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญค่ะ จะน่าจะเป็นคนที่มี วิชาความรู้อันนี้สำหรับแปดเหรียญในนี้นะ เป็นคนที่ค่อนข้างตั้งใจขยันทำงานมีความละเอียดรอบคอบใฝ่หาความรู้ตลอดเวลา อาจจะเป็นผู้ชายที่อยู่ใกล้ชิดคุณก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอายุเขา นะคะ อายุเขาวันเกิดพศเกิดนะคะ มาดู เลขนำโชคค่ะ หนึ่งเดือนส้มให้หนเดียว ไปบริหารกันเอาเองค่ะ หนึ่ง สี่ นะคะ เก้า ค่ะ หนึ่งสี่เก้าค่ะ หนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้า นะคะ โอเคนะ นะคะ สามารถเอาเลขนี้ไปใช้ทำอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มาดูสุขภาพค่ะ ระวังอะไรบ้าง เดือนกรกฎาคมชาวธนูคะ ชาวธนูระวัง เสียดท้องขึ้นมาเลยอ่ะ <laughs> ชาวธนูนะ กินเยอะ กินเยอะ ย่อยไม่ทัน นะคะ เนี่ย ย่อยไม่ทัน กินเยอะมากเลย กินแบบ คือกินแบบ <laughs> เก้าถ้วยนะ กินเหมือนชูชกนะ บางทีอะ เวลาหิวมากๆ บางทีจะไม่กินก็คือไม่กินเลยนะคะ แต่บางทีกินแล้วคือกินเหมือนชูชกนะคะ ต้องระวังนะคะ ระวังไขมันด้วย เบาหวานด้วยนะคะ อาหารไม่ย่อย แล้วมันขึ้นมา มันเสียดท้องขึ้นมานะคะ ระวังนะคะ แล้วก็ เอ่อ อากาศชื้นแบบนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคุณเท่าไหร่นะคะ ภูมิแพ้ หอบหืด ไข้หวัด นะคะ หนาว เป็น เอ่อ โรคไข้หวัดที่เป็นไข้หวัดเย็นนะคะ ไข้เย็นนะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของการแนะนำนะคะ การแนะนำ การแนะนำ จากไพ่ Oracle นะคะ สามใบค่ะ เป็นไพ่ Angel Wisdom Card นะคะ อ่ะ มาดูกัน สามใบ แนะนำแนวทางในเชิงบวกให้กับชาวธนูค่ะ Patience นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาแห่งความอดทน อย่างที่บอกนะคะ จากไพ่ ส้มเห็นว่าคุณต้องการความสำเร็จที่มากกว่านี้นะคะ ยังไม่พอ ยังอยาก ยังอยากได้มากขึ้นไปอีก บางทีเราต้องจ่าย เป็นการรอเวลา ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินค่ะ แต่จ่ายเป็นการรอเวลาอดทนนะคะ เวลาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันด้วย เออ นะคะ เพราะฉะนั้นอดทนและมีความหวังที่ดีๆให้กับตัวเองเสมอ วันนั้น ไพ่บอกว่าวันนั้นมีมาถึงแน่นอน วันที่คุณต้องการ แต่มันอาจจะ เอ่อ ช้าเร็วไม่เท่ากันนะคะ ในแต่ละคน Release อันดับแรกถ้าต้องการไปถึง ก้าวเดินไปข้างหน้าแล้วให้มันถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ปล่อยความรู้สึกไม่ดีกับตัวเองอะทิ้งไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีมันเหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกผิด มีความรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง นะคะ ห้าถ้วยเนี่ยนะคะ เหมือนคุณรู้สึกผิดรู้สึกกลัวอะไรบางอย่าง อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปค่ะ นะคะ เลิกรู้สึกผิดได้แล้ว การที่เราให้อภัยตัวเอง ให้อภัยตัวเองได้ มันก็เหมือนกับเราให้อภัยคนอื่นได้นะคะ มันก็เหมือนการปลดปล่อยและปล่อยวางได้ด้วย เพราะฉะนั้นปลดปล่อยไป อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันไม่ work ก็ปล่อยมันไปแล้วเดินหน้าเลยค่ะนะคะ เหมือนทิ้งขยะน่ะ นะคะ ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งมันไปเลยนะคะ อย่า จะมีใครทิ้งขยะแล้วเก็บของในถังขยะขึ้นมากินคะ ทิ้งแล้วทิ้งเลยนะคะ อืม Faith in values นะคะ อย่าให้คุณค่าของเราไขว้เขว คุณต้องซื่อสัตย์กับคุณค่าของตัวเอง คุณยืนหยัดว่าจะทำสิ่งไหน อย่าไขว้เขว ในเป้าหมายของคุณด้วยนะคะ ยืนหยัดในศักดิ์ศรีในคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ ยืนหยัดในความเป็นตัวคุณ ภูมิใจในความเป็นตัวคุณ พอใจในความเป็นตัวคุณนะคะ ยิ้มให้กับตัวเองในทุกวัน มันจะช่วยดึงดูดแรงดึงดูดจากความพึงพอใจในตัวเอง มันจะกลายเป็นความรักตัวเอง และดึงดูดสิ่งดีๆให้เข้าหาคุณได้รวดเร็วกว่านี้ด้วยนะคะ ได้รวดเร็วกว่าที่เป็นอยู่ ขอบคุณชาวธนูมากๆนะคะ ส้มมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความคิดคุณ คุณไม่ได้น้อยหน้าไปมากกว่าใครเลยนะคะ ชีวิตคุณดี ดีกว่าหลายคนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับแนวความคิดคุณแหละ ที่ต้อง เอ่อ เอาขั้วบวกเข้าหาตัวเองบ้างนะคะ คุณเอาความคิดลบมาอยู่กับตัวเองมากเกินไปนะคะ ปล่อยมันไปบ้างนะคะ แล้วเอาขั้วบวก มาละลายบ้าง อืม เอามาให้ เอามาเข้ากันบ้างนะคะ เออ มันจะกลายเป็น เอ่อ บวกลบที่มันพอประมาณ แล้วมันจะกลายเป็นการมองโลกตามความเป็นจริงในสิ่งที่คุณมีอยู่จริงๆนะคะ คุณจะได้เห็นคุณค่าของตัวเองจริงๆนะคะ ขอบคุณชาวธนูนะคะ ที่ดูคลิปของส้ม ขอให้คุณมีหน้าที่การงานที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ